สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวตุลลัคนาตุลในช่วงของครึ่งเดือนหลังของดับเดือนมิถุนายน สองพันหกสิบห้า นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้านะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้ไพ่คิงถือเหรียญเด็กถือดาบ ราชินีถือถ้วย แล้วก็หนึ่งเหรียญนะครับ ไพ่ไนท์ถือถ้วย สามถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Page of Pentacles Seven of Wands ไพ่ Ten of Wands นะ อ่ะ Two of Wands นะครับไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ Three of Wands อิทธิพลใต้สำรับได้ Eight of Wands ไพ่ไม้เท้ามารัวๆเลยข้าง ท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณนะครับได้ไพ่ Page of Swords เกิดขึ้น Page of Swords นะครับแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการคิดการกระทำที่อาจจะแบบมีปัญหาเล็กๆนะครับกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความจุกจิกความกวนใจอาจจะเป็นอะไรที่จะต้องเหมือนกับค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่า Page of Swords นะครับเป็นอะไรการคิดการตัดสินใจเนี่ยอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในเรื่องของการเรียนรู้การเข้าใจเพราะบางทีแล้วอ่ะเด็กธาตุลมเนี่ยแปลว่าบางทีก็เอาแต่ใจตัวเองไปนิดหนึ่งอันนี้ก็ต้องพยายาม drop ภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดเราแบบทำอะไรแล้วคิดอะไรเหมือนเด็กเกินไปทำอะไรเหมือนแบบจะเอาดั่งใจให้ได้แบบเด็กบางทีมันก็อาจจะมีปัญหามีความรู้สึกที่อาจจะแบบไม่โอเคกับคู่ของคนรักได้เช่นกันนะครับหรือไพ่อาจจะสลับเป็นเขาก็ได้ที่เอาแต่ใจเหมือนเด็กก็ได้เช่นกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วมันขึ้นเป็นตัวตนของคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวคุณเองที่อาจจะเอาแต่ใจเกินไปอันนี้ก็ต้องพยายามลดภาวะอารมณ์อีโก้ของตัวเองลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะได้ปรับสมดุลภาวะอารมณ์ความรู้สึกให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปแนวโน้มทิศทางที่ดีอะไรที่มันเป็นในสิ่งที่ดีเนี่ยค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับจากไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเองอันนี้ขึ้นราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนอันนี้ขึ้นราศีธาตุดินนะครับราศีพฤษภกันมังกรเนาะมีสองธาตุและที่จะติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณก็ได้เช่นกันนะ เด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณเองนะครับอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์เมื่อตัวคุณเองนะครับค่อยๆเข้าใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วค่อยๆเข้าใจเขาแล้วเนี่ยคุณจะค่อยๆแบบมีแนวโน้มมีทิศทางของการวางทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นจากราชาถือเหรียญนะครับพัฒนาเติบโตเป็นราชาถือเหรียญคุณจะมีการวางแผนการวางอนาคตที่ดีแล้วคุณก็จะใจนิ่งมากขึ้นนะครับตอนแรกเด็กถือเหรียญเนี่ยมันก็ต้องใช้ในเรื่องของการอดทนการยอมรับการปรับรูปแบบนะครับแล้วก็เก็บประสบการณ์เก็บความรู้เก็บกับในเรื่องของ อารมณ์สื่อสิ่งต่างๆนะครับเพื่อที่คุณเองนะจะได้รู้สึกเติมเต็มภาวะความมั่นคงให้กับรากฐานของความรักความสัมพันธ์จนมั่นคงได้ถึงคิงถือเหรียญนั่นเองสังเกตดูว่าเด็กถือเหรียญคือเป็นเด็กหนุ่มเด็กชายเด็กหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อเวลาเติบโตก็จะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแบบมีวัยชราแล้วก็หมายถึงว่าเข้าใจและผ่านโลกผ่านกับความรักความสัมพันธ์มาเยอะจนเราสามารถที่จะยืนหยัดกับความรู้สึกหนักแน่นมั่นคงพอแล้วไม่ใช่แบบมีคนนี้มาคุยเราก็รู้สึกดีคนนั้นมาคุยก็รู้สึกใช่เอ๊ะคนนั้นมาก็รู้สึกว่าโดนเอ๊ะตกลงใครที่เป็นคู่ของเรากันแน่นั่นแปลว่าคุณยังต้องเรียนรู้ก่อนเพราะว่าตอนนี้คุณยังใจไม่นิ่งใช่ไหมครับคุณยังอยากรู้อยากลองคุณยังอยาก อาจจะอยากคบหลายคนก็ได้เพื่ออาจจะได้แบบรู้นะครับว่าใครที่ใช่คู่ของเราอะไรประมาณนี้อืมเราก็คงจะแบบก็ต้องใช้ในสิ่งที่เราอยากรู้นั่นแหละนะเพราะว่าตอนนี้อยากจะบอกว่าคุณเองอ่ะต้องใช้การเก็บเล็กผสมน้อยก่อนเพื่อให้เกิดความมั่นคงและก็มั่นใจก่อนว่า คุณจะต้องมั่นใจที่จะลงหลักปักฐานกับคนคนนี้ก็คือคิงถือเหรียญนั่นเองนะครับมันเป็นรูปแบบของการร้อยเรียงกันเนาะว่าคุณเองอ่ะจะต้องตาม step ไปเรื่อยๆสุดท้ายคุณก็จะมีความมั่นคงและมั่นใจที่จะเลือกเขาในที่สุดนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบ บางทีอ่ะคุณอาจจะรีบมากเลยนะครับ Seven of Wands เนี่ยต้องการที่อยากจะได้ในเรื่องของสิ่งที่ต้องการอยากจะคบกับคนนี้อยากจะได้ commitment กับคนนี้อยากจะให้เขามาได้ดั่งใจอยากจะให้เขาอ่ะมาเติมเต็มภาวะความรู้สึกสิ่งดีๆให้กับตัวเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ว่องไวอันนี้มีไพ่แปดไม้ passion ของคุณเยอะเหลือเกินนะครับกับการที่อยากจะให้เขาอ่ะมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของตัวเราเองทั้งที่ตามจริงแล้วเราก็อาจจะยังดูไม่มั่นใจด้วยซ้ำเรายังเป็นเด็กถือดาบอยู่เลยอ่ะอืมแต่เราก็รีบที่จะแบบตัดสินใจอ่ะอืมเข้าใจไหมครับประมาณว่าคุณเพิ่งคบเขาไม่กี่วันกี่เดือนแต่คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบอยากจะแต่งงานแล้วอ่ะอยากจะคอมมิตแล้วอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่องไวเหลือเกินกับการที่อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบคนเนี้ยน่าจะเหมือนคนที่ใช่คนที่ดีคนที่โดน เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกับเขา ทั้งที่ตามจริงแล้วเราอาจจะยังเรียนรู้อะไรเขาไม่ดีพอเลยนะอืมหรือว่าเราอาจจะยังรู้อะไรเขาแบบไม่หมดเลยอะ่ะ เพิ่งคุยกันได้แบบเดือนสองเดือนสามเดือนก็อยาก commit แล้วอะ่ะ ก็อยากแบบแต่งงานแล้วอะ่ะ อยากให้เขามารักมาชอบเราแล้วอะ่ะ คือมันแบบเป็นอะไรที่เร็วเกินไป แปดไม้เนี่ยบอกเลยว่าเหมือนพายุเฮอริเคน เหมือนพายุทอร์นาโดที่แบบพัดทุกสรรพสิ่งไปนะครับ เพื่อที่อยากจะได้ แบบสิ่งที่มันแบบรวดเร็วอะว่องไวนะ แล้วเราก็พยายาม action ทุกวิถีทาง เพื่อที่อยากจะให้มีเขาอยู่ในชีวิตของเรา เรามีชีวิตอยู่ในของเขาแบบเนี้ยเป็นต้น ดังนั้นชาวตุลลัคนาตุลถ้าเกิดคุณกำลังทำตามที่ไพ่บอกอยู่ คุณควรจะต้อง drop ตัวเองลงมาก่อนนะครับ ควรจะต้องอย่างน้อยสืบเสาะก่อนว่าเขาเป็นใคร เขามาจากไหน เขามีใครหรือยังนะครับ มีไพ่สามถ้วยเกิดขึ้น บางทีเขาก็เป็นคนที่ดีต่อใจของคุณนะ อยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าโดยเฉพาะผู้หญิงร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะชอบผู้ชายที่เป็นคนที่เก่ง perfect เป็นคนที่แบบเพียบพร้อม เป็นคนที่ดี แล้วคุณก็จะตามตามตาม ชอบคนที่จีบเก่ง คนเอาใจเก่ง คนแบบเหมือนดูแล take care เก่งอ่ะประมาณนั้น ผู้หญิงทุกคนจะต้องชอบแบบนี้ แต่รู้ไหมครับว่าคนที่เขาเก่งแบบเนี้ย แปลว่าเขาค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเจ้าชู้นะครับ ฟังดีๆนะ แปลว่าส่วนมากผู้ชายเหล่านี้ที่เอาใจเก่งเอ่ยนะครับ take care ดีเอ่ยหรือเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราอยากได้เนี่ย เป็น rare item เหลือเกิน คนนี้ แล้วผู้หญิงทุกคนก็จะใฝ่ฝันแล้วก็จะแย่งกัน ประมาณนั้น สุดท้ายมันก็เป็น third party เพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้ชายเราเนี่ยเป็นคน rare item เนี่ย มันเป็นอะไรที่ดึงดูดผู้หญิงนะครับ แล้วทำให้ผู้หญิงแพ้ทางพวกนี้มากเลย เขารู้จุดอ่อนของผู้หญิงไงครับ เขาถึงพยายามทำทุกอย่าง แล้วเขาก็พยายามปั่น ปั่นหัวเรานะครับ ปั่นให้เราแบบรัก ให้เราหลง แล้วก็ต้องการ แล้วอยู่ๆเขาก็หายไป เสร็จแล้วเขาก็กลับมาใหม่ ให้เรามีความหวัง แล้วเขาก็กลับออกไปอีก นี่มันคือบางทีวงจรของเกมความรักเลยนะครับ บางทีอาจจะไม่ใช่ความรักด้วยซ้ำ มันคือเกมของห่วงโซ่ความปรารถนามากกว่า ดังนั้นสามถ้วยบอกไว้เลยว่าถ้าคุณกำลังมองคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่โดน อาจจะเป็นหลุมดำที่ทำให้ตัวคุณอ่ะ อาจจะเจอในคนที่แบบ คือจริงๆไพ่ไม่ได้เตือนหรอกว่าเป็นคนที่แบบไม่ดีนะนะครับ แต่มันเป็นคนที่เขาไม่ได้รักเราจริงอ่ะก็ได้ ดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณอ่ะนับหนึ่งกับเขาตั้งแต่เริ่มแรก นี่หนึ่งเหรียญเด็กถือเหรียญเนี่ยคือการนับหนึ่ง เข้าใจไหมครับคุณต้องนับหนึ่งตั้งแต่แรกไม่ใช่ว่าแบบเอาไปเลยสิบเต็มสิบไปแล้วอ่ะคือเพิ่งคบกันถูกใจใช่เลยคนนี้สิบเต็มสิบแล้วแบบนั้นเป็นต้นคืออยากจะบอกว่ามันว่องไวและรวดเร็วจนเกินไปสุดท้ายคุณก็จะพังทลายเพราะรากฐานของคุณไม่ได้มั่นคงพอนะครับคุณก็แค่ใช้อารมณ์ก็แค่แรงปรารถนา passion ต่อกันพอหมด passion ทุกอย่างก็จบมันเหมือนพลุที่ถูกจุดขึ้นไปสว่างบนท้องฟ้าคือเหมือนแบบเรากำลังคิดเลยว่าเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ที่สุดสุดท้ายพลุมันดับลงไปแบบรวดเร็วที่ยังไม่ตกลงมาถึงดินเลยอ่ะพลุมันก็ดับแล้วอ่ะมันแปลว่าถูกดับฝันตั้งแต่บนท้องฟ้าเนี่ยมันแปลว่าบางทีแล้วอ่ะเรา commit กับเขาไปปุ๊บสุดท้ายเลิกกันเลยแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลคุณอาจจะไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นแต่ผมกำลังสื่อให้คุณเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการบางทีแล้วอะเราก็แค่เป็นเพียงแรงปรารถนาฝ่ายเดียว ถ้าเขารักเราจริงเราไม่จำเป็นต้องพูดเลยนะเขาก็ต้องให้เราเหมือนกับที่เราต้องการที่จะให้เขาเนี่ย ถ้าเกิดเขารู้สึกดิ้นกระวนกระวายเหมือนกับที่คุณดิ้นเนี่ยแปลว่าเขารักคุณมากแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ดิ้นอะไรเลยแต่เราอะดิ้นอยู่ฝ่ายเดียวเราเนี่ยพยายามแบบ action ฝ่ายเดียวเขาอะถามคำตอบคำพูดก็ไม่อยากจะพูดกับเราอะไรก็ไม่อยากจะทำคือ อยากจะบอกว่าบางทีเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราขนาดนั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้รู้สึกแบบนี้ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นคุณบูบอกว่าแบบนี้แสดงว่าคนนี้ก็คงไม่ใช่สิอย่าคิดมากอย่าคิดลึกขนาดนั้นเพราะบางคนเขาก็อาจจะแบบเหมือนมีแนวความคิดหรืออาจจะเป็นแบบอะไรที่ไม่ได้คิดลึกเหมือนเราก็ได้หรืออาจจะไม่ได้แบบทุ่มเทอะไรคือความทุ่มเทของเขามันไม่เท่าเราอะแต่ไม่ได้แปลว่าเขารักรักเราน้อยกว่าเรารักเขานะ แต่การที่ทำให้ระหว่างกันอ่ะมันไม่เท่ากันก็เท่านั้นเองเพราะอะไรครับเขาก็แค่คิดว่าความรักก็คือความรักแต่เราอะคิดความรักคือทุกอย่างบนโลกใบนี้มันความคิดมันต่างกันนะการกระทำก็ต่างกันนะเออถูกไหมดังนั้นก็อยากจะบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าคุณเองนะครับอยากจะเรียนรู้อยากจะปรับอยากจะให้ทุกอย่างมันดีอยากจะให้เขาเลือกเราเนี่ยมันมีโอกาสอยู่เพียงแต่บางทีเราก็ต้องอดทนแล้วก็รอคอยไปก่อน Queen of Cup Queen of Cup เนี่ยแปลว่าเราก็ต้องเสียสละบ้างเราก็ต้องพยายามที่จะต้องแบบรอเขาบ้างนะครับแล้วก็เติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาบ้างถามว่าทำไมราชินีถือถ้วยต้องรอจริงๆสำหรับอื่นไม่ได้ตั้งครรภ์นะแต่สำหรับนี้เขาตั้งครรภ์อยู่คือเขาอยากจะเปรียบให้ว่าราชินีคนนี้กำลังตั้งครรภ์รอที่จะคลอดลูกมันก็เหมือนกับว่าการเวลาเนี่ยของแม่เนี่ยที่รอลูกออกคลอดออกมาเก้าเดือนเนี่ยนะครับมันแปลว่าคุณนะสามารถรอคนรักคู่ครองของเราได้ถึงเก้าเดือนเหมือนที่ลูกจะออกมาได้ไหมถ้ารอได้คุณก็อาจจะมีความสุขสมหวังได้ แบบนี้เป็นต้นมันเป็นปริศนาที่ซ่อนอยู่ในไพ่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องตั้งครรภ์เสมอไปแต่บางคนก็อาจจะตั้งครรภ์ก็ได้ถ้าใบนี้ปรากฏขึ้นมานะครับดังนั้นก็อยากจะบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณยังมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นผู้ที่ได้รับนะครับ คนคนนั้นก็ได้นะจากไพ่ Eight of Pentacles นะแปลว่าคุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีคนนั้นก็ได้ที่เขาเลือกเรานะเอออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้แต่ผมแค่บอกอย่าไปคาดหวังเท่านั้นเองเพราะถ้าเราคาดหวังเราจะผิดหวังตั้งแต่วินาทีแรกที่เราคิดแล้วนะครับนั่นคือความที่ผิดนะดังนั้นเราก็ควรที่ต้องปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นแล้วคุณจะได้ความสุขความสมหวังเพราะคุณเลือกคนที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดคุณเลือกคนที่ไม่ถูกนะยังไงมันก็อาจจะได้แค่ช่วงแรกสุดท้ายเขาก็ต้องไปแบบนั้นเป็นต้นเพราะเขาอาจจะดึงดูดกับตัวคุณเพียงแค่ passion passion มันก็เหมือนเปลือกไม้อะครับที่มันไม่ใช่แก่นแท้ไม่ใช่รากแท้แต่ถ้าเกิดคุณลงลึกในเรื่องของรากแท้แบบ คิงถือเหรียญเนี่ยแปลว่าลงลึกถึงรากแท้เนี่ยแปลว่าถ้าต้นไม้ต้นนั้นจะอยู่ไม่ได้ก็แปลว่ารากนั้นก็คือตายถูกไหมดังนั้นเนี่ยคือถ้าคุณลงลึกแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบมั่นคงแต่ถ้าเกิดคุณฉาบได้แค่เปลือกก็คือ passion เท่านั้นสุดท้ายมันก็จบลงดังนั้นคืออยากจะบอกว่าการที่ตัวคุณอยากจะได้รับความสุขความหวังเนี่ยนะครับมันมีโอกาสแต่คุณต้องพยายามที่จะต้องเปิดรับสิ่งดีๆนะครับแล้วเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาเยอะๆจากราชินีถือถ้วยแล้วคุณจะได้รับเป็นไนท์ถือถ้วยเขาจะออกเสาะแสวงหาตามหาตัวคุณและจะให้คอมมิตเมนต์กับตัวคุณได้นะครับในสิ่งที่คุณต้องการและอะไรที่มันเป็นการที่คุณอดทนและรอคอยได้มันก็จะเป็นสิ่งที่คุณนั้นได้รับพรนั้นหรือเหรียญเหล่านั้นนะครับที่โชคดีที่คุณจะได้รับนะครับ ถ้าคุณส่องได้นะครับแล้วมันเป็นกำลังใจที่ทำให้ตัวคุณนะทำดีกับเขามากขึ้นคุณก็ส่องได้แต่ถ้าเกิดมันเป็น negative ก็อย่าส่องนะครับเพราะมันจะเป็นดาบสองคมที่ทิ่มแทงให้กับตัวคุณแล้วทำให้ตัวคุณนะยิ่งทำให้เกิดความหลงทางไปอีกนะดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นผู้ที่ได้ถูกเลือกคุณก็มีโอกาสเหล่านั้นอย่าเอาแต่ใจตัวเองจนเกินไปและอย่าต้องการกับความรักความสัมพันธ์โดยที่แบบไปคาดหวังจนเกินไปนะครับแล้วคุณจะได้ไม่ผิดหวังสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ